จัตุรัสตำหนัก วิน หมอ อะไรก็ไม่รู้ ทหารผีเมืองมรณะ อ๋อ เออ สู้กันอยู่
龙冠剑魔怎么会在这里？赵灵儿和那白衣女子呢？
มารกระบี่
你们
เครียดหลาย แพ้กิ่งไม้
可曾见过一名手持白玉剑的女修？
แพ้กิ่งไม้มาเครียด
那个杀神已经杀红眼了，别惹他。
废物，都是废物！
这些士兵与城门那里的不一样。
那是守护死城的天兵，这里的是阴兵。不死门内有典籍记载龙岛死城之事，我曾翻阅过。
你还知道什么？
先解开我身上的禁制。
不能解，他这种人一旦有机会，绝对会反扑。
เออ
你没资格谈条件，说出你知道的一切，我给你活命的机会。
不行，你根本不可。
你应该清楚，我随时都能杀你，而且这里没有人在乎你的性命。
เออ กับตัวกับใจยังทันนะสาว
走这边。
一真法师，
เออพระอาจารย์ พระอาจารย์จะทำอะไร
原本我以为我能放下仇恨，但看到那柄血剑时，仍是忍不住犯了嗔怒。
เราเป็นมนุษย์อาจารย์ แกเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า
小心。
เราเป็นมนุษย์ รักโลภโกรธหลง ต่อให้ขจัดแค่ไหนก็ยังมี มัน
这里怎么这么安静啊？
เออ อะไรอ่ะ
上古一战后，在此陨落的强者被死城死气侵蚀，化作了这长街中游荡的阴魂邪鬼。
นี่ไง
他们专猎生者，以血肉精元为食。
แล้วถ้ามันไม่มีคนเข้ามามันจะกินอะไรเป็นอาหาร กินกันเองเหรอ นี่ไงนี่ เออ ลักพาตัวไปเลยสองคนผู้หญิงด้วย
不好，快救人！
คือคือ คือออกโรง ดมกลิ่นดมกลิ่น อ๋อมันโอ้เท้ามัน
可可发现了什么？走！
มีเลือดตามเท้ามันไป เมืองผีไงฮะเข้ามาขนาดนี้ เมืองมรณะ อืมงานภาพดีมากเลยเนาะ
好重的阴气！这个地方究竟是？不要乱动院内的东西。
เอ้ย ลงศพบิน เปิดด้วย เปิดให้ดูด้วย <laughs> เขานี่แหละ
掳走柳如烟他们的鬼物就在这儿。你们三个去店内找人，可可，你也去帮忙，我们来拖住这个鬼物。
เคอเคอระวังนะลูก เป็นห่วงเคอเคอ กลัวเคอเคอเป็นอะไร ผ้าห่อศพอ่าอันนี้ตัวตัวบิ๊กก็ตัวใหญ่ อ่า ผีร้าย เนี่ยคล้องด้วยผ้าห่อศพก็จะบัฟพลังเงี้ยเหรอ เออ ฟาดด้วยโลงหนึ่ง
发现了没有？
อุ้ย
这鬼物体内并无丝毫真元，
หนึ่งมู่
但招式威力却极大。找出他力量的来源。
นี่
这家伙能吸收我的真元？
จิ้มหลัง ว้ามดูดพลังได้ มันใช้ผ้าดูดปะเอ้ย จะบินไปไหน จะบินไปไหน เอ้ย
断续。
หลบหนีไร้ลัก อืม ชน ชน เออ อุ้ยพลังเลิศกรงขังมิกรงขังมิติ
天死利器，点性。
อืมกะโอ้โหกลางกระหม่อมเลย
死了？不，没这么简单。他的力量在变强。
โอ้
表兄小心！
อุ้ยจับใส่โลงมันจับใส่โลงเลยอ่ะแล้วผู้หญิงสองคนนั้นอะตอนนี้อยู่ไหนแล้ววะ
痛快，痛快！下一招拿出你最强招式，否则你可再没机会了。
พระอาจารย์อ๋อพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าจะพระอาจารย์เคนไงอ่าเจอแน่อมิตรพุทธอมิตรพุทธ
金刚木象，
ธรรมวชรพิโรธโอ้โหกายแท้วิญญาณยุทธอุ้ยหล่อเท่มากเลยอ่ะ
千手降魔，
เออพันกรเอ้ย
来吧，让我见识你的活命之招！
ปิดชีพเลยเหรออะไรอ่ะอีกา
我的战斗绝不允许任何人打扰。
เอออย่าอย่ายุ่ง
恶鸟无忌，此战暂停，
นกชั่วร้ายบุก
先冲出去。
อ่ะ <laughs> โอเค <laughs> นกโอเคพักศึกไปก่อนฆ่านกก่อนเออโอ้โหมันมาเยอะมากจบอีดอก <laughs> ศาสตร์คนเราจะสู้กันอีนกที่โผล่มารู้เรื่องเลยมันโดนขังลงอ๋อโอเค
这鬼东西的力量又增强了。
มันดูดพลังเหรอพูดไม่ได้หรอ อุ้ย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 วาร์ปวาร์ปวาร์ป พี่เปิดแกนวาร์ปไอ้น้อง
好快！
อุ้ย เอาแล้ว เออพลังพลังมันเยอะยังอ่ะ มันบำเพ็ญมานานมั้ง
这邪物身上的块布能给他续命。
อ่าเราก็ต้องเผา เผาทิ้ง
那就先扯下他的皮。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พลังเราโกงแค่ไหนถ้าเราช้าก็จบแล้วนะ <laughs> เออ เออ เราไฟจุดผ้ามันได้ปะ อุ้ย ตีกระหม่อม เออ ทะลุ ว้ายไม่ตายว่ะไม่เจ็บเลย ทะลุได้ เฮ้ยมันจะเอาดาบกูไปไหมนะ เออ โอกาสนี้แหละพี่หลิวมู่ เออดึงผ้ามันออก
给我下来！
มันมัดโซ่ไว้ มันพันโซ่อยู่แก เออมันเลือกมาระหว่างผ้ากับ คือเคอมา นี่สุญญากาศสุญญากาศ สุญญากาศ เออ
三哥，快来帮忙！
เออช่วยกันดึง ช่วยกันดึงผ้า มันมัดคอมันใส่คอไว้มัดโซ่ไว้ มาต้องใช้เคอเคอข่วนเอาก็พอ อุ้ยไม่ข่วนจ้ะ ตัดเลย ว้าย ระวัง อุ้ย คอขาดด้วย เออสลายเลย ผ้าก็สลายด้วย
这城里哪哪都诡异的吓人，一具尸体凭这块破布就能这么强？嗯，你们想要？柳如烟他们呢？嗯，
在这儿呢。
นี่ไงอ๋ออยู่นี่จ้า
多亏了小家伙，不然人家就被那小鬼给扒了。
既是盟友，理应互助。
เอ
尽快离开吧，
อ พันธมิตร
这本界里的东西不安定。
ระวังเด้อ บ้านผีสิงจริงๆ <laughs> บ้านเหมือนเป็นทัวร์ทัวร์บ้านผีสิง เออทัวร์บ้านผีสิงผีสิงทำ quest อะไรเงี้ย เออ ว้ายจ้าหลิงเอ๋อ สาวมาอยู่ตรงนี้คะ
找地方躲起来。我解决掉附近阴兵后，会去寻你。
前辈小心！
อืม คนละที เออ เออ คนละที อืม คนละที น้องมังกร มังกรม่วง
这城内阴邪魍魉遍布，后面不知还有多少危险。
จะมาเจอกันใช่ไหมเนี่ย
注意不要走散。
มาเจอกันกลัว
嗯。
นี่โอ้
赵灵儿，
萧晨，
คู่แค้นตลอดกาล อะไรมึงจะเอาไงมึงจะเอาไง
看来没有侍从，你连保住自己的性命都做不到。
萧晨，你若敢动我，树人谷不会放过你。
不死门圣女如今都成了萧晨的女奴，你这名不副实的皇家公主，还逞什么威风？
เออ
燕倾城。
<laughs> อีดอกตอนแรกยืนข้างกันอยู่เลย
脸蛋不错，你要不把他也收了？
你说什么？
胆敢再出鞘一分，我保你命归此地。
เอาละไม่ต้องสู้แล้วกับผีเนี่ยมาสู้กันเนี่ย กูเก่งขึ้นแล้วจ้า เอาไงเอาไง
事态危急，众人何不放下仇怨，协力破局？
เจ๊
前辈。
不过半日，入城之人便已陨伤大半。诸位应知，此时再起纷争，脱身之日渺茫无期。
这女子有龙王相随，又与赵灵儿相识，到底是什么人？
แกก็เคยเห็นกันจ้ะ โลกข้างล่าง